สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังธีราทรบุญมาทันย้ายจากมารินอสมาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ย้ายจากสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ทีมในศึกเจลีกหนึ่งญี่ปุ่น กลับมายังถิ่นเก่า บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ที่เคยค้าแข้งเมื่อฤดูกาล สองพันสิบถึงสองพันสิบหก เลกแรก พร้อมคว้าแชมป์ไป ยี่สิบ รายการ โดยจะลงช่วยทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกที่สอง ของฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มต้นในเดือนมกราคมนี้ สถิติของธีราทร บุญมาทัน กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ลงแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบสี่ นัด ทำไป สี่ ประตู ในวงเล็บ เจลีก สาม ประตู เอ ซี แอล หนึ่ง ประตู ทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด แอสซิสต์ ได้ หนึ่ง แชมป์เจลีก และ หนึ่ง รองแชมป์เจลีก เจลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า เล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ทำไป สาม ประตู เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ เล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัด เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด เอ ซี แอล สองพันยี่สิบ เล่น หก นัด ทำไป หนึ่ง ประตู เป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีก เป็นนักเตะอาเซียนคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีก เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงประตู เอ ซี แอล กับสโมสรในต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น หลังธีราทร บุญมาทัน ย้ายจากมารินอส มาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เขาสามารถหมุนตัว ดึงบอล และเลี้ยงบอลได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันไม่ได้รู้สึกประทับใจมากเท่าไหร่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เขาคือหนึ่งในแบ็กซ้ายชั้นนำของเจลีก ฉันจะคิดถึงคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันชื่นชอบในทัศนคติเกี่ยวกับการตอบแทนบ้านเกิดของเขา เนื่องจากผู้เล่นแบบนี้ไม่มีเหลืออยู่ในญี่ปุ่นแล้ว ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมามีมุมมองว่า ขอบคุณนะ ในปี สองพันสิบเก้า ยามานากะย้ายไปอยู่กับอุระวะเรดส์ ฉันอดทนเฝ้ารอ แต่สุดท้ายบุญจังก็มาและช่วยชีวิตเอาไว้ แล้วพบกันใน เอ ซี แอล นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เขาคือนักเตะคนโปรดของฉัน ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับสโมสรโกเบ แต่พอย้ายมาอยู่กับมารินอส เขาก็ประสบความสำเร็จ ฉันคิดว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งแบ็กซ้ายสมัยใหม่ ซึ่งต้องมีฝีเท้าและเทคนิคชั้นสูง ได้โปรดพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในช่วงแรกตอนที่ย้ายเข้ามา เขามักจะทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง และยังตามหลังคนอื่นอยู่ แต่หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งฤดูกาล ฟอร์มของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนในปัจจุบัน เขาได้กลายมาเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ช่วยทีมมารินอสได้อย่างมาก ขอขอบคุณในช่วงตลอดที่ผ่านมา ฉันอยากให้คุณนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ในประเทศบ้านเกิดของคุณให้เต็มที่ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเสียดาย แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ขอบคุณในช่วงตลอดที่ผ่านมา การย้ายทีมมีความสำคัญมากกับผู้เล่น ในการที่จะก้าวต่อไปอีกขั้น ขอให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดต่อไปนะ ขอให้คุณเติมเต็มเป้าหมายที่คุณต้องการ เมื่อพิจารณาว่าโอกิฮาระจะหายไปอีกคน ฉันรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับ เอ ซี แอล ในฤดูกาลหน้า แต่ฉันก็ขอภาวนาให้คุณประสบความสำเร็จกับโลกใบใหม่นะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เขาคือนักเตะที่เก่งมาก ไม่แน่ใจว่าแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งตลอดกาลของมารินอส คือเขาหรือว่าดูทรา สปีดการจ่ายบอลถือว่าดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอบคุณนะบุญจัง ฉันหวังว่าจะได้เห็นเท้าซ้ายปีศาจถูกขัดเกลาและกลับมามีบทบาทสำคัญ หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะได้พบกันในรายการ เอ ซี แอล นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับมารินอส แต่ฉันก็อยากจะสนับสนุนธีราทรในอนาคต ฉันอยากจะพูดว่า ขอบคุณในช่วงตลอดที่ผ่านมาที่มีส่วนร่วมกับชัยชนะมากมายจนถึงตอนนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ธีราทรกล่าว ถ้าผมสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ในประเทศญี่ปุ่น ส่งต่อให้กับผู้เล่นเยาวชนในประเทศของผมได้ ฟุตบอลในประเทศไทยก็จะยกระดับขึ้น ผมจึงคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อรับชมเกมในสนาม เท้าซ้ายปีศาจของบุญจัง ไม่มีใครสามารถเทียบได้เลย ขอบคุณในช่วงตลอดที่ผ่านมา ขอให้มีบทบาทสำคัญในประเทศไทยนะ ฉันสนับสนุนคุณ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันสงสัยว่าเงินเดือนของเขาจะดีกว่าในเจลีกหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาตั้งคำถามว่า ค่าธรรมเนียมในการย้ายสโมสรเท่าไหร่หรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันคือความผูกพัน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมามีมุมมองว่า มันรู้สึกเจ็บปวดเมื่อไม่มีเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเราต้องมองหาผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันคิดอยู่เสมอว่าเขาคือนักเตะที่เก่งนะ แม้ว่าจะอยู่ในทีมของคู่ต่อสู้ก็ตาม มันคือความเจ็บปวดของมารินอส มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันอยากให้เขาอยู่ต่ออีกสักปี มันยากนะ ที่จะหาผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย ที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของมารินอสในตอนนี้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นอกจากการเล่นแล้ว ฉันรู้สึกชื่นชอบในความอ่อนน้อมถ่อมตน และนิสัยส่วนตัวของเขามาก ได้โปรดพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันอยากให้เขาอยู่กับมารินอสต่อ ถ้าหากพิจารณาตามอายุแล้ว ถือว่าขายได้ราคาดีนะ และมุมมองของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายกล่าวว่า รายได้ต่อปีในประเทศไทยสูงกว่าญี่ปุ่น ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังธีราทร บุญมาทันย้ายจากมารินอสมาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า ทำไมเขาถึงออกจากญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าเขาก็ทำผลงานได้ดี และก็อยู่ในสโมสรที่ดีที่สามารถเติบโตได้ จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่ค่อยแน่ใจกับเหตุผลนะ แต่จากสมมติฐานของผม น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุผลด้านครอบครัว และก็มีชาวไทยอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อย่างแรกเลย เขาต้องการที่จะกลับมาหาครอบครัวของเขา และอย่างที่สองก็คือ เขาต้องการร่วมงานกับโค้ชมาซาทาดะอิชิอิ ซึ่งเป็นโค้ชคนใหม่ของทีมบุรีรัมย์ การได้เล่นในลีกญี่ปุ่น เขาได้เรียนรู้อย่างมากมายเกี่ยวกับฟุตบอลญี่ปุ่น และมันจะเป็นงานง่ายกว่าสำหรับเขา ในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของแท็กติกโค้ชญี่ปุ่น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ หลังจากที่เขาเล่นไม่แฟร์เพลย์กับชร็อก ทำให้โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสยอมรับไม่ได้ และเลิกจ้างเขาในที่สุด คอมเมนต์ท่านมาไม่ทราบสัญชาตินะครับ โดยเขากล่าวว่า เขาไม่สามารถปฏิเสธการรับใช้ทีมชาติได้อีกแล้ว นี่มันส่งผลดีต่อทีมชาติไทยนะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เขาไม่ยอมมาเข้าร่วมกับทีมชาติไทย และอยู่เล่นให้กับสโมสร และตอนนี้สโมสรก็เตะเขาออกไป ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ หมายความว่าเขาคงไม่ดีอีกต่อไปแล้ว จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เหตุผลด้านครอบครัว และธีราทรก็ประสบความสำเร็จในเจลีกแล้ว ในวงเล็บเป็นแชมป์ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจกลับบ้าน แล้วก็มีชาวมาเลเซียอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า หมายความว่าเขาไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้ว <laughs> ต่อมาก็มีชาวมาเลเซียอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ก็ไม่เชิงหรอกนะเจ้านาย เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาเป็นตัวเลือกแรกของตำแหน่งแบ็กซ้าย ให้กับทีมโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส และสโมสรก็ได้เป็นแชมป์เจลีกด้วย แต่เขาถูกยืมตัวมานะ ไม่ได้ซื้อขาด จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ไม่ใช่นะ ตอนนี้เขากำลังจะไปเล่นให้กับเลสเตอร์ บอสชาวไทยในทีมเลสเตอร์ต้องการตัวเขา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไม่ว่าเขาจะเล่นที่ไหนก็ตาม เขาก็ยังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ ไทยลีก คือหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของเอเชีย ทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ฉันรู้สึกประทับใจกับการเตะมุมของเขาจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ อายุของเขาก็ สามสิบ ปีแล้ว ผมคิดว่าการที่เขาเลือกที่จะกลับมาเล่นในลีกในประเทศ ก็ถือว่าไม่เลวนะ เพราะว่าพวกเราต่างก็รู้ดีว่าไทยลีกคือหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดในเอเชีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผมมาจากเวียดนาม แต่ผมรู้สึกมีความสุขเสมอ เนื่องจากได้เห็นนักเตะอาเซียนประสบความสำเร็จในการค้าแข่งในลีกที่พัฒนามากกว่า อาเซียนยังคงมีระยะห่างอีกมาก เมื่อเทียบกับลีกฟุตบอลอื่นๆของโลก ดังนั้นถ้ามีนักเตะที่ประสบความสำเร็จ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่จะไปกระตุ้นให้ประเทศอื่นๆมีความมุ่งมั่น คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวสั้นๆว่า ตกต่ำลงแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ คุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะธีราทร ยินดีด้วยที่ได้กลับมาเล่นในไทยลีก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ผู้เล่นหน้าซื่อใจคดอย่างเขาไม่สมควรได้ลงเล่น จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทำไมล่ะ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาก็มีชาวอินโดนีเซียอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า คุณดูเหมือนกับคนโง่เลย และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามครับ นักเตะไทยดูมีคลาสกว่านักเตะของพวกเรานะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังจากที่ธีราทร บุญมาทันย้ายจากมารินอสมาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ